โดยศูนย์กลางพิธีนะครับจัดขึ้นณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงและครูแก้ววิมาลีครับ โดยได้มีการจัดพิธีมอบเกียรติบัตรและพิธีลาสิกขาให้แก่สามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ชัชวาลทิตามังคโล ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยเป็นประธานสงฆ์ โดยได้มีการมอบเกียรติบัตรนะครับให้แก่สามเณรทุกรูปที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยตลอดโครงการที่ผ่านมาครับสามเณรทุกรูปก็ได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง ทั้งฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะชนะใจตนเอง ก้าวสู่เส้นชัยได้อย่างสมภาคภูมิ นอกจากนี้สามเณรยังได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่ได้ศึกษาเรียนรู้ ระหว่างเข้าร่วมโครงการนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน ช่วยให้เกิดค่านิยมทำความดี มีศีลธรรม รวมทั้งมีความกตัญญู ที่สำคัญนับว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต และเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าร่วมโครงการทุกคน แม้ว่าตัวของสามเณรเองนะครับจะลาสิกขาแล้ว แต่ก็จะได้นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตนเอง ครอบครัว สังคม และก็ประเทศชาติสืบต่อไป นอกจากนี้นะครับภายในงานก็มีคณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญนะครับ อย่างเช่นกัลยาณมิตรนุชนาถลิมปิเสถียรนะครับ แล้วก็กัลยาณมิตรสุตาสารวงศ์ พร้อมด้วยผู้แทนหมู่คณะ ทีมแก้วจักรพรรดิเมืองเลยนะครับ ได้ร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และก็น้อมถวายภัตตาหารแด่สามเณรผู้เป็นเหล่ากอของสมณะ อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้มีบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยทุกๆท่านนะครับ